ล่ามโซ่ให้เราคืออะไร
ไอ้ไม่ใช่กดขังให้แหละ
มันมีอาร์มันมีอาร์มทำอะไรไม่ได้มีอาร์มทำอะไรไม่ได้
อีโก้
เจ็ดวิ
บุกบุก
มันดิดเอา ดิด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 โก้ดิด
โอ้ย
กูนึกว่ามึงจะดิด
บุกตรงกลาง
เดี๋ยวกดเองไปเลย
มันทำกุ้ยมัน
อุ้ย
ดิดดิดดิดออกหมดยูโก้ไว้
โครงการเป็นของเราไม่ใช่เหรอเราสีฟ้านี่
สุบนะ ก็โจเพิ่งกดไปเมื่อกี้
ซุปหมดอีดอกใครนอนเนี่ยเหี้ยตื่น
อันนี้ยาห้านะ
ก่อน
อุ้ยไหนเนี่ย
โก้พูดอะไรอ่ะไม่ไม่มีใครได้ไม่มีใครฟังรู้เรื่องโก้ต้องพิมพ์
กอดวินโฟกอด
เอาเอากระต่าย
โอ้ยโอ้ยโฟเอากูอีกแล้ว
เฮ้ย
เสียงใครเป็นไรอ่ะ
เสียงไอโก้เน็ตไอโก้มันไม่ไหว
อะไรอ่ะ
เสียงกันไว้ดิเสียงกันไว้หน่อย เลิกพูดอีกข้อกูจะกูจะท้อง
ผมตายนะผมตาย
มีอัมพี่สาวพี่อัม
แล้วหายแล้ว
อีดอก
ไม่นี่ไม่ได้ปวดหรอ
เฮ้ยกดผิด
โอลิไลท์
ตายโก้ตายชัวร์
อ้าวโดนดิ
อีโก้
ชุบแล้วโก้
ยากเกิน โอ้ย
สามวิมีซับลิงอ่ะ เดี๋ยวยิงกระต่ายให้ก่อน
มันมาแล้ว
ฉันบัฟให้อยู่โอ้สุดยอด
ล็อกไม่โดนล็อกไม่โดน
มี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 
แมว
กระต่าย
เอาคืนเอาคืน
ลี่ลี่
ได้อยู่ได้
เอามา
ลี่เลย
มึงห้าวิเย็ดแมวหน่อยห้าวิเย็ดแมวหน่อย
เราเล็งเราเล็งเยฟอร์
มึงเย็ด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 
ตาย
เย็ดอีกเย็ดอีก
ห้อง
อืม
เนาะดีละ
อ้าว อ้าว
งง
เหี้ย
โอ้ย
น้อยอ่ะ
กินให้พี่ลี
thank you
อีดอกล็อกโดนพี่ลี่ล็อกไม่โดนควินแม่
เฮ้ยเดี๋ยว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 จะกอก่อนกดผิด ไอ้กดโป้ย